สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นกับช่องปิ่นพาทัวร์นะคะ วันนี้ปิ่นกลับมาที่บ้านนะคะ กลับมาที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ กลับมาเยี่ยมพ่อแม่ค่ะ นี่คือถนนหน้าบ้านของปิ่นนะคะ วันนี้เราจะพาพ่อแม่ไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ แล้วก็ไปทำบุญกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่สวรรค์บ้านนาคาเฟ่นะคะ บ้านถนนกลาง ตำบลแชะ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆเลยนะคะ สวรรค์บ้านนาไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ สองฝั่งของเขาก็จะร่มรื่นนี่นะคะ เขาก็จะมีซุ้มให้นั่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทุ่งข้าวนะคะ ทุ่งนานะคะ เขียวขจีค่ะ จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้านข้างด้วยนะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนใกล้เที่ยงนะคะ ก็จะมีคนมาทานข้าวเยอะหน่อยนะคะ ฝั่งทางด้านนี้เขาจะมีชิงช้าให้เรานั่งนะคะ แล้วเดินไปสักนิดนึงเขาก็จะเป็นจุดชมวิวให้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูที่จุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะว่าจุดชมวิวเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตามขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดินตามขั้นบันไดขึ้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ อ๋อ ด้านหลังจะเป็นทุ่งนานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราไปถ่ายบรรยากาศภายในสวรรค์บ้านนาสักพักแล้วนะคะ เขาก็บอกว่ามีซุ้มว่างนะคะ เราก็กำลังที่จะเดินไปนั่งที่ซุ้มนะคะ สวรรค์บ้านนาเวลคัมนะคะ นี่คือซุ้มต่างๆนะคะ ที่เราจะได้ไปนั่งนะคะ นี่ก็เป็นสวรรค์บ้านนาภาพยนตร์นะคะ ก็คงจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นเขาก็จะมีดนตรีโฟล์กซองให้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงๆนะคะ ก็แดดก็จะร้อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้นะคะ ซุ้มของเราจะอยู่ซุ้มสุดท้ายฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปตลอดนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายเซลฟี่นะคะ สายชอบถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามสะพานเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศเขาก็โอเคนะคะ ธรรมชาติดีค่ะ ทางร้านเขาก็จะมีลูกค้าเต็มทุกซุ้มเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มนี้จะเป็นซุ้มของเรานะคะ มาถึงแล้วค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมภายในซุ้มนะคะ ก็จะมีเปลมีพัดลม แล้วก็มีเก้าอี้ให้1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหามุมนั่งกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูกันก่อนนะคะ เราจะสั่งอาหารทานกันค่ะ ก็จะมี เมนูปลาของเขานะคะ แล้วก็จะมีเมนูห้ามพลาดค่ะ จะเป็นขนมจีนซาดิสนะคะ ชุดเล็กอยู่ที่ 50 บาท ชุดใหญ่อยู่ที่ 150 บาทนะคะ แล้วเราก็มาที่ส้มตำยกครกนะคะ เราก็จะมาสั่งตำปูปลาร้านะคะ แล้วก็ตำโคราชค่ะ เราก็จะมาที่เมนูทอดๆนะคะ เราก็จะสั่งเฟรนช์ฟราย1ที่นะคะ แล้วก็ปีกไก่ ทอดน้ำปลาอีก1ที่นะคะ รายการเมนูอาหารของทางร้านเขาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มาแล้วนะคะ เมนูที่เราสั่งนะคะ ขนมจีนซาดิสค่ะ ชุดเล็ก 50 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นส้มตำยกครกนะคะ ตำปูปลาร้ากับตำโคราชค่ะ น่ารับประทานค่ะ นี่ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ยำหมูยอค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวผัดนะคะ หลังจากที่เราทานข้าวที่สวรรค์บ้านนาคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่สำนักสงฆ์ ภูกิ่งแก้วนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันค่ะ สองข้างทางที่เราขับรถผ่านมานะคะ ก็จะมีดอก คูณสีเหลืองสวยงามเลยนะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือราชพฤกษ์ค่ะ เราใช้ Google Map ในการเดินทางนะคะ เราขับมาเรื่อยๆจนถึงตำบลบ้านใหม่นะคะ ทางสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าเขาก็จะมีป้ายบอกทางเราตลอดเวลานะคะ เราก็ให้เขาให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายมาเจอทางดินนี่นะคะ เราก็ขับไปอีก 8 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้านะคะ เดี๋ยวตามไปดูเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูร่มรื่นมากเลยค่ะ ไปกันค่ะทุกคน เราจะเข้าไปภายในสำนักสงฆ์ภูกิ่งฟ้าด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะ ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เขาก็จะมีที่ให้เรากราบไหว้นะคะ เขาก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้เราเข้าไป บูชามาไหว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระด้านในกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราออกมาเราถึงจะมาไหว้ท่านค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เราก็กำลัง ส่งน้ำพระกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะคะ เราเอาไปไหว้พระด้านในกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็จะมีระฆังมหาเฮงนะคะ เล็กอยู่ที่ราคา 49 บาทนะคะ มีน้ำผึ้งป่าขวดละ 200 บาทค่ะ แล้วก็ชุดสังฆทานชุดละ 100 บาทค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนทองมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปไหว้พระกันด้านในค่ะ หลังจากที่เราจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินตามพ่อแม่มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระที่นี่กันนะคะ สาธุ หลังจากที่เราจุดธูปไหว้พระด้านนอกนะคะ เราก็นำดอกไม้มากราบพระแล้วเราก็เอาดอกไม้มาวางไว้ที่อ่างนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปไหว้พระด้านในนะคะ เราก็กลับออกมาไหว้แม่ย่าโมนะคะ หลังจากที่เราไหว้แม่ย่าโมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันต่อนะคะ ก็จะมีระฆังให้เราตีด้วยนะคะ เด็กๆก็กำลังตีระฆังกันนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เราไปไหว้พระมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะด้านในที่เราไปไหว้พระมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแม่ย่าโมนะคะ ที่เราไปไหว้มาเมื่อกี้นี้นะคะ นี่คือด้านหลังที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวเดินตามไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศฝั่งด้านนี้กันนะคะ เขาก็จะมีร้านกาแฟร้านขนมนะคะ ซ้ายมือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูด้านล่างกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นบ่อน้ำของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งทางด้านนี้กันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือก็คือศาลาให้เรานั่งพักเหนื่อยนะคะ เขาก็จะมีถนนด้านล่างนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านนี้กันก่อนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปทางด้านนี้กันนะคะ ภูกิ่งฟ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศทางด้านนี้กันค่ะ เขาก็จะเป็นสกายวอล์กเล็กๆนะคะ ก็จะให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็มาถ่ายรูปได้นะคะ ที่ภูกิ่งฟ้านะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นสกายวอล์กเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินมาทางนี้ดูค่ะ ก็จะเห็นธรรมชาติด้านล่างนะคะ ก็จะฝั่งทางด้านนู้นก็จะเป็นเขื่อนลำแชะนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านนี้กันนะคะ ที่นี่ภูกิ่งฟ้า นี่นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวที่เขาก็มาถ่ายรูปกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆของภูกิ่งแก้วนะคะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่คือทางที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ก็เขาก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะคะ ฝั่งทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วถ่าย บรรยากาศของสำนักสงฆ์ภูกิ่งแก้วเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะสำหรับวันนี้เรากลับมาบ้านที่ต่างจังหวัด เราพาพ่อแม่มาทานข้าวแล้วก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พบกันคลิปต่อไปค่ะ